โตแบบสายบู๊ จอมบู๊ Channel
เดินวน ครับ ลุกแล้วเก้าอี้นั่งเร็วเก้าอี้นั่ง นั่งลุกมีใครมีเก้าอี้ว่าง
คนนี้นักร้องไทยไม่ว่าคนไหนไม่สู้เธอก็คนนี้
น้องๆออกมา dance กันได้เลยลูกเดี๋ยว มีของขวัญของรางวัลให้ทุกคนเลยนะคะ น้องๆขาออกมา dance กันก่อนค่ะ ให้ความสนุกสนานกันเนาะวันนี้วันของเราเราก็กล้าแสดงออกเนาะ มารับของรางวัลกันทุกคนเลยค่ะรับของรางวัลมา
ราชการนะครับสำหรับการนะครับสท วัฒนานะครับ
อะไรอะของแม่อะ
ก็ ทุกคนเลย
เอาของแม่ไปของแม่ เอา
เดี๋ยวครับเดี๋ยวตาม จัดการครับเดี๋ยวหมดแล้วเราก็จะจับรางวัลใหญ่
เอาของแม่ไปเฉยเลย
แจกเงินนะครับ
เสื้อทหารเนาะเรายังไม่ได้
เราแลกกันเหรอ
ไม่ได้เลยนะครับ สวยๆนะครับเดี๋ยวเราจะแจกให้หมดเลย
ร่างกายต้องการคาเฟอีน ใช่มันยังไงยังไง คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา เคยคิดเคยชักวัยรุ่นมันป่ายังคิดถึงเธอยังคิดถึงเธออ้อน แต่ว่าร่างกายต้องการคาเฟอีน คาปูชิโน่ เอสเปรสโซ่ อาราบิกา โรบัสต้า อะไรดีนะมอคค่าสตรอเบอรี่ยากินายหรือปาท่องโก๋ปากซอยบา
แต่เธอตอบมาว่าเธอไม่ชอบคนทรงนี้
จริงๆไม่ต้องมาหรอก ไม่เจ้าชู้เธอก็ดูออก ถ้าเปลี่ยนใจเธอก็มาบอก รอตรงนี้ไม่ต้องมาหลอก ส่งยัง